สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันณัฐการเอี่ยมชมรับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวค่ะ จังหวัดลพบุรี ประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดลพบุรี ณ พระอุโบสถ วัดกวิศราราม ราชวรวิหาร โดยรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี คณะผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นผู้แทนนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ร่วมพิธีในครั้งนี้ค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ณ วัดกวิศราราม ราชวรวิหาร ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นน้ำที่ผ่านพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดลพบุรี คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หน้าพระอุโบสถ ณ วัดกวิศราราม ราชวรวิหาร เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเป็นบ่อน้ำโบราณ ตั้งอยู่บริเวณหน้าหอพระไตรปิฎก เป็นน้ำใสบริสุทธิ์ไม่เคยเหือดแห้ง สันนิษฐานว่าบ่อน้ำนี้อยู่คู่กับวัดกวิศราราม ราชวรวิหาร ตั้งแต่ครั้งสร้างวัดในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยในเวลา สิบหกนาฬิกา นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้จุดธูปเทียน หน้าเครื่องสังเวยบูชาฤกษ์ บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถ พราหมณ์หลวงอ่านองค์การบูชาฤกษ์ จากนั้นนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เข้าสู่ภายในพระอุโบสถ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ประธานสงฆ์ให้ศีล เสร็จแล้วประกาศชุมนุมเทวดา ในการพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ และเจิมเทียนชัย เทียนมหามงคล และเทียนพุทธาภิเษก และเมื่อถึงเวลาฤกษ์คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที พระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูป เจริญพระพุทธมนต์ โดยก่อนที่พระสงฆ์จะเจริญพระพุทธมนต์ถึงบทไตรสรณคม นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี จุดเทียนมหามงคล เทียนทำน้ำมนต์ หน้าพระสงฆ์ และเทียนนวหรคุณ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จนจบ พระเถราจารย์ และพระสวดยานวร ขึ้นอาสนะสงฆ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี จุดเทียนทอง เทียนเงิน และธูปเทียนหน้าเตียง พระเถราจารย์และพระสงฆ์สวดยานวารได้ผลัดเปลี่ยนกัน นั่งเจริญภาวนาอธิษฐานจิต และสวดยานวารต่อไป จนถึงเวลาอันสมควรเป็นอันเสร็จพิธี สำหรับน้ำที่ผ่านพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จะนำเข้าประกอบพิธีเวียนเทียน สมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ณ พระอุโบสถ วัดกวิศรารามราชวรวิหาร ในวันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฤกษ์เวลา สิบสอง นาฬิกา จากนั้นในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี จะเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดลพบุรี ไปยังกระทรวงมหาดไทยต่อไป โอกาสนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มอบให้นายสันทนะบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี ร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรี จัดทอดผ้าป่าอาหารลิง ครั้งที่สี่ มีพ่อค้า แม่ค้าตลาดสด รวมถึงประชาชนทั่วไป นำผักสดผลไม้ นมเปรี้ยว มาถวายกันอย่างคึกคัก พร้อมจัดขบวนสามล้อเครื่อง เดินทางไปให้อาหารลิง ถึงสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ขณะที่นายกด้ง ย้ำเทศบาลเมืองลพบุรี ไม่รับบริจาคเป็นเงินสดโดยเด็ดขาดค่ะ ที่วัดเสาธงทอง พระอารามหลวง ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี พระครูสิริจริยาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี เจ้าอาวาสวัดเสาธงทอง พระอารามหลวง ร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จัดทอดผ้าป่าอาหารลิง โดยในครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ของการจัดทอดผ้าป่า ซึ่งมีพ่อค้าประชาชนทยอยนำอาหารประเภทผักผลไม้นานาชนิด มาถวายให้กับคณะสงฆ์กันอย่างคึกคัก ตั้งแต่ช่วงเช้า จนถึงเวลา เก้านาฬิกา ได้เริ่มพิธีทอดผ้าป่า หลังเสร็จพิธีได้ร่วมกันขนย้ายผักผลไม้ จากการทอดผ้าป่า ขึ้นรถสามล้อเครื่องจำนวนสามคัน นำขบวนอาหารลิง ออกจากวัดเสาธงทอง พระอารามหลวง ได้ไปยังสวนอนุบาลสัตว์ เทศบาลเมืองลพบุรี ตำบลโพเก้าต้น ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร โดยมีพระครูสิริจริยาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี เจ้าอาวาสวัดเสาธงทอง พระอารามหลวง ประธานฝ่ายสงฆ์ นำคณะสงฆ์นั่งไปกับรถสามล้อเครื่อง ตามระยะทาง จะมีชาวบ้านยกมือสาธุด้วยความปลื้มปิติ เมื่อขบวนอาหารลิงไปถึงสวนอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี มีเจ้าหน้าที่ของสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ได้ให้การต้อนรับ พร้อมนำคณะผู้มีจิตศรัทธา คนรักลิง เข้าชมลิงในกรง พร้อมนำผัก เช่น ผักกาดขาว ต้นหอม ผักชี แตงกวา ผักบุ้ง ถั่วฝักยาว กล้วย มังคุด ข้าวโพด แตงโม เลี้ยงลิงด้วยตนเอง ทำให้บรรดาลิง เมื่อเห็นอาหารมาถึงที่ พากันร้องเจี๊ยวจ้าว เรียกพรรคพวกมากินอาหารกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งอาหารที่ลิงชอบก็คือผักสด ตามด้วยผลไม้ ซึ่งทางคณะที่นำอาหารจากการทอดผ้าป่ามาในครั้งนี้ ยังได้แบ่งแยกให้ครบสามกรง จำนวนลิงกว่า หนึ่งพัน ตัว ให้ได้รับอาหารเท่าเทียมกันอย่างครบถ้วน อิ่มหนำสำราญ นอกจากนี้ยังมีอาหารเม็ด อาหารแห้ง ที่ยังเหลือ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เก็บเอาไว้ให้ลิงได้กินในช่วงต่อไปอีกด้วย พระครูสิริจริยาภรณ์ได้กล่าวว่า เป็นที่ทราบกันว่าลิงที่จังหวัดลพบุรีในตัวเมืองเก่ามีจำนวนมากจนสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทางด้านความเป็นอยู่ การท่องเที่ยว ซึ่งหลังจากที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหา โดยนำลิงตามตึกเมืองเก่า ย้ายเข้ามาสู่บ้านหลังใหม่ สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งใหม่ ทางวัดเสาธงทอง ซึ่งอยู่ใจกลางตัวเมืองเก่า และอยู่ใกล้กับตลาดสดเทศบาล ซึ่งเหมาะแก่การรวบรวมอาหาร ประเภทผักผลไม้ ที่เหลือจากการขายของพ่อค้าแม่ค้านำมาเป็นส่วนร่วมให้กับอาหารลิง ดีกว่าจะนำไปทิ้งให้เน่าเสีย โดยได้จัดเป็นการทอดผ้าป่าที่กำหนดจัดขึ้นในทุกวันอาทิตย์ โดยได้จัดเป็นการทอดผ้าป่าที่กำหนดจัดขึ้นในทุกวันอาทิตย์ตลอดไป ซึ่งหลังจากทอดผ้าป่าถวายเป็นของสงฆ์แล้ว ก็จะทำการรวบรวมนำไปให้ลิงที่สวนอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี โดยพระครูสิริจริยาภรณ์กล่าวต่อว่า และเมื่อได้เข้าไปดูความเป็นอยู่ของลิง พบว่าลดความก้าวร้าวลง นอกจากได้รับการดูแลเป็นอย่างดี มีทั้งอุปกรณ์ในการออกกำลังกาย สระน้ำ น้ำดื่ม อาหารที่พอเพียง จึงทำให้ลิงมีความเป็นอยู่ที่ดี ได้รับอาหารคล้ายกับความเป็นอยู่ในธรรมชาติ ไม่เหมือนกับการอยู่ในเขตเมือง นอกจากนี้ยังพบว่าลิงมีสุขภาพที่ดีขึ้น จากการสังเกตเนื้อตัว แววตา ขณะที่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เน้นย้ำว่าเทศบาลเมืองลพบุรี ไม่รับบริจาคเป็นเงินโดยเด็ดขาด พร้อมกันนี้ได้มีการขึ้นป้ายขนาดใหญ่ ณ สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน ส่วนผู้ที่มีจิตศรัทธาและรักลิง ต้องการทำบุญเลี้ยงอาหารลิง ขอให้เป็นการซื้ออาหารให้กับลิงเอง โดยตรง หรือร่วมกิจกรรมทอดผ้าป่าอาหารลิง ที่วัดเสาธงทองก็ได้ หรือนำอาหารลิงไปให้กับเจ้าหน้าที่ ที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ที่ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ทุกวัน นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ปฏิบัติงานเชิงรุก ออกเก็บกวาดขยะ ทำความสะอาดในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ดำเนินการทำความสะอาด กวาดขยะ รวมทั้งทำความสะอาดถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อให้เกิดความสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในแนวทางปฏิบัติงานเชิงรุก ตามที่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ให้นโยบายไว้กับคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งหนึ่งในนโยบายที่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ให้ไว้คือการรักษาความสะอาดของบ้านเมือง โดยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ก็ขานรับนโยบายดังกล่าว โดยส่งเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยอุปกรณ์ออกปฏิบัติงานทันที โดยได้ดำเนินการเก็บกวาดขยะในถนนสายหลัก สายรอง ที่สาธารณะ ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีขออภัย หากไม่ได้รับความสะดวกในการใช้รถใช้ถนน ในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ และขอความร่วมมือขับรถด้วยความระมัดระวัง เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กำหนดวิสัยทัศน์ ลพบุรีเมืองสะอาดน่าอยู่ ประชาชนมีความรู้คู่คุณธรรม ซึ่งต้องดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์ และยังเป็นหนึ่งในภารกิจภายใต้นโยบายการบริหารงานของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คือการรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง โดยได้บูรณาการร่วมกับคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ออกสำรวจพื้นที่รับผิดชอบ ว่าถนนเส้นไหนที่มีหญ้า ขยะมูลฝอย ที่เป็นเหตุให้ไม่สวยงาม ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ให้แจ้งเข้ามาที่เทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อที่เทศบาลเมืองลพบุรี จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการแก้ไขในทันที เพื่อให้ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี มีความสะอาด สวยงาม โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกส่วนราชการในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ยึดถือและทำตามในการรักษาความสะอาดของบ้านเมือง ซึ่งถือว่าเปรียบเสมือนบ้านของตนเอง พร้อมที่จะต้อนรับทุกคนที่มาเยือน แล้วรู้สึกประทับใจ กับการเห็นในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีนั้นสะอาด มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสวยงามน่ามองอีกด้วย ก่อนจากกันในวันนี้ รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณ นายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุน รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ